ตรงนี้ก็มาชุมนุมอะไรกัน โอ้โห
ไอ้นี่มันมีสุกบนต้นแล้วก็ไม่สุกนะไปผมใกล้โชคดีได้กินใกล้โชคไม่ดี
แล้ววันนี้แม่กินไหมอ่ะ
เดี๋ยวสิ นี่จะมาให้กินเนี่ยเขาไม่ได้กินกันทีไอ้ลูกเร่งกัน
ลูกเซ็ง
ไม่รู้ตัวเดี๋ยวตาช่วยตาช่วยตาน้อง
ไม่รู้จักลูกเซ็ง
เลยไม่ล็อกกันไม่รู้มันโม่นี่มันลอง
เอาก่อนเอาก่อน
เบื่อจังเลยทุเรียนนี้
เบื่อไม่ต้องเอา เบื่อไม่ต้องเอา
อย่าให้ได้ไหมอ่ะ
โอ้
ไปตาจะไม่ให้แล้วไปตาขึ้นรถ
เออไปจ้ะ
เล็กๆนี่แกะก่อนได้ไหม
ได้ กินเดือนนี้แล้วจะเสียใจ
โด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 
มั่งตา
ได้ยินว่าไม่กินเห็นว่าเบื่อ
กลางร่มไม่หน่อยอัลโลอัลฮัมดุลิลลาห์บิสมิลลาฮิรเราะห์มา
มาเอ้ยรู้จังว่าเบื่อทุเรียนจังเลยนุกอนเบื่อ
บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์
หน้าไม่อาย
ไม่วัน
อ๋อเหรอยืน
เบะมามั้ง
เบลเอง
ทุกมังไม่ทุกมังพวกนี้มาเรียนนี้2 วัน
ถึงอันนี้ ไม่รู้ฮะปีเดียมนับกบที่
ไม่
ไม่แจกอะไรกบคนแล้วกบคนแล้ว
เดี๋ยวกบแล้วไม่นี่น้องสาวน้องไม้น้องเรียมน้อง
จ้า
จ้าอยู่กว่า
อยู่ไม่เอาอยู่เบื่อบอกแล้วเบื่อจังเลยไม่แจกได้ไหมก็ว่า
กินเลย
ไป
นี่ไป หนักไหมหนักไหม
เอาหน่วยแต่ไม่ชุกอะไรออก
ไว้เนี่ยหนักไหม
ไอ้นี่หามเบียดว่า
อันนี้ทุก
นี่แต่อย่างไรเป็นชั่วนะเหมือนเผื่อนนะนี่หน้าหวานว่ารั่วจัง
หนักไม่เสร็จแล้ว
เราไอ้ก็เถียงกันได้เสร็จ
ไม่กลัวโร
ชวนมั่งอ่ะ
โตชวนบอกน้องสามบอกว่าอยู่ไปไหนไม่รู้
เราจะไปซื้อเองสัก10 ไร่แล้วนี่
ไอ้ยะ
เชิญเลยเราได้ไปกิน นี่เดี๋ยว
เป็นว่าอยู่ได้ว่ามีด
โอ้นั่นเดบายจี
โดไปเอาแต่กุ้มรถเครื่องได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยเรามาแกงตรงนี้ไม่โดนรถเครื่องใกล้กี้ออกไป
โอ้ หนักเลงจริง
รถเครื่องใกล้เฮ้ยไป
ลมปัดไว้ตรงนี้ ดูหนังแต้วตายไม้นู้น
อะไรบ้างมาช่วยรถเครื่องออกไอ้ทีเร็ว กูไม่เล่น
ในโรงเรียนอ่ะ นู่นในโก้มนู่น นี่นะครับเราหาที่นั่งกันแล้ว
เอาเลยเรียนก่อนเลย
เด้
เฮ้ยทุเรียนนะแกเจื้อหนุนไหมกูก่อน
เออ อุ้ยดอกไม้
น้องมาจากเกลือของมันได้
เรากำลังหาที่จะปิกนิกทุเรียนกัน
อันนี้นางแบบใจดี
เรียนมาเรียนมา
เซ็นเตอร์ลูกอะไร
ลงอะไรเลยนี่เขาเรียก
ลูกแซง
ไม่ได้ปอกไล่มันเก่งเลย
ปีนี้เห็นแม่
คนเลว
อะไรจะเหลือ
ไม่ได้ไปเดินแบบ
อันเลยแต่ก็ไม่เชื่อเรา
นี่ต้องรอพี่แล้ว
เดินแบบก็จวนอยู่เหลาวะ
ไม่ก็ไม่
ปีโขนยังไม่ลาบตีเลยเหรอ
ที่บ้าน
เอ้ยกูรักปีเลี้ยง
บ้านนาประกาศได้น้องเดี๋ยวดีจังมึง
มองนกคุณรองร้อง
เดี๋ยวเจ้าบ้าน
ใครจะโดนนะไม่ได้
มันเจ้าเรียนเจ้าเรียนบ่เรียน
อ้าวมาเดิน
มาเด้
มาเอาเรียน
มาเด้
บ้านตัวเองจริงว่าจะไปเอา
ทุนไป อาจารย์น้ำมาบอกเย้ชูลงเฟซทุกวันเรียนชูเราไม่อายหรอก
เบอร์ไม้พาลัก
ก็แย่งตูดอันกาแย่งตูดอันกาแควก
ตูดอยู่นี่เหรอ
นั่นแย่งกับปลายมีดนั่น พวกเปือนอายุยังรุ่นเรียน
ไม่มาไปนั่งในบ้าน
นั่นแหละ เห็นไหมแย่งว่าในเตาเหล่าก็นั่น
ไม่ได้ดี
นั่นแหละเต่าอันนั้นแหละเต่ากล้องอยู่
ลุกเป็นลุกมาแล้วลุก
ยัง
พี่จ้าเล็กกว่า
อ๋อเหรอ
ทิพน้อยได้
เจ๊ทิพย์
เตือนไปหลังที่บอกน้อยกูถ้าได้หรอก
ถึงมาถึงเบียดไปกรุงเทพวันไหน
ไปกรุงเทพแล้วมาติดที่เจ็ด
ถึงมา
โอ้ยลมดีจังลมดีจัง
อันนี้ได้พี่สาว
ติมหวานเลยติมหวานเลยติมหวานแล้วแควกแควกใช่แล้วก็ติมไม่ตรงเลี่ยมเลยนั่นแหละปปูนะโอเค
ค่ะทำมาเซียนว่ะ
เอาวิชาที่ทำให้หลักเรียนร่วนเผือนมาใจ โอ้โหน่าชิมตักปูที่
เอาเลยเอาเลย
ตักปูที่
บิสมิลลาห์
เห็นไหมยกดีไหมอ่ะเพื่อน นั่นแหละเรานั่งร้องอยู่ที่บ้านไม่เคยโทรหาเลยเนาะ
พี่บ้าว่าปูไหม
ไม่เราว่า
พี่บ้าว่าปูไหมเลยไม่บอกจะดีว่า
เราดีว่าไม่โทรมาหรอกไม่รู้เลยนะ ไม่มีไม่ติดไปใกล้กับแม่น้องเจ้าไม่ไปน้อง
ไม่เคยมาราปีเย็ดรู้ไหมปีเย็ดหนังกดมันต้องร้องเก้งร้องไห้อยู่คนเดียว
ตายแล้ว
เอ้นายดู
ป้อเรารู้ว่าปีเย็ดหนังกดมันต้องร้องเก้งเราร้องเต้นกันนี่
รู้ไหมไปบ้านโมด
คิดเลยใหญ่รองใส่รอง
รองกับม่อนทองเลย
อ๋อโลและยายตา
อะไรไง
และยายตา
เรียนไงไอ้คนนี้เรียน เลยยังตาจังหวะจีคนโนจีเรียนดิ
ดูไงได้นะ
อันนี้มีแต่เปลือกไม่มีเยื่อ
โอ้กังบนดูไง
อันนี้เจ้าของทุเรียนขอบคุณมากเลยนะคะยาซากินลาขอให้สวยวันสวยคืน
ดูนะคะ ดูนะคะดูนะคะ
อุตส่าห์ที่เราอุตส่าห์เก็บไว้ให้นะคะดูสิ
อูดอูด
นี่
หมอนทอง
อ้าวดูต่อดูต่อนะครับ
สวนอะไรสวนอะไร
ดูต่อนะครับ โอ้โหเอาดูต่อนะครับดูต่อ
สวนอะไรสวนอะไร
สวนที่ดินลาน
นี่ถ้าใครแกะไม่เป็นป่าปุ๊บฉีก แล้วก็ แงะโอ้โหดู
ใครไม่อยากกินเรียน
ยังเลยยังเลยยังเลย
โอ้มีอีกมีอีก
มีอีกมีอีกเอา หยิบนี่ใครป่าไม่เป็นนะครับแงะก้าวตรงโบปุ๊บแล้วก็ฉีก
ฉีกทุเรียนนะไม่ได้ฉีกอย่างอื่นฉีกทุเรียนนะจ๊ะ
อันนี้คืองอมแล้วงอม
งอมแล้วงอมแล้วเอา
ไม่นี่
อยู่เร็ว
มารูปแล้ว
มารูปแล้ว
ลานี่เบอร์
นั่นแหละเปิด
เป็นอะไรบ้าง
เลย500หน่วยนึง
นี่ก็เปียกแล้ว
นี่ก็เปียกแล้ว
ติดแจกพวกเราเปียกปีน นี่เปียกเก็บแล้ว
ไอ้นั่นจะนี่วันนั้นจะนี่เลยต้องกินวันนั้นเลย
ดูเม็ดรีบเลยครับเม็ดรีบ
ตัดเลยว่า เอาไว้นี่มันเลื่อน
บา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 
มันเลื่อนเลย
บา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 
อะไรบา
บาบจังหวัดที่เป็นร่องกลุ่มแล้ว
บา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 เอานู้นอย่างกินไว้ไหนอย่างกินไว้
ยังกรองหน่วย ลูกต่อไป
น่าจะเละ ก็นี่น่าจะเละเลย
ดูนะนี่ยังมีอีก
มีมาแล้ว
มาแล้ว โตแล้วโตแรกอะดังเลยไอ้นั่นมันล้นน่ะมันล้น
นี่ก็มาลักจุ่มนุ่มอยู่ตรงนี้
นาว่ามีดต้องไปตัดก่อนล้น
เนี่ยเรียกว่าตัดเม็ดแล้ว
เอาแกะเลยเอา ลูกต่อไปนะครับ ลูกต่อไป
ลูกที่ 35
ลูกที่ 35 ย่าง9 48กามมาที่กามโทษอีกนะ ไปอ๋อโหลนี่ช่วยว่าเดิม
เละ
มาช่วยว่าเดิม โอ้โห
สวยจริงอันนี้สวยว่า
โอ้ยนี่ตรงนี้รู้ไหมเมียเราชอบเนี่ย
จ้ะ ไอแหละ
เอา ปลัดปลัดปลักวะ
ปีหน้าจ้าม ปีหน้าหน่วย
ดู
กินร้อย
โหลช่วยตัดด้วยจ้ะ
มันเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
นั่นเลย
พี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมขาพี่เหลี่ยมกูรักมึง
กูรักมึง กูบอกบ้าง
มึงบอกก็บอกมึงอย่าเอารูปแม่ตรงไปละ
ไม่เคยรับฉัน
อันนี้กูก็รัก
ดำตายไปคนเดียว
ไม่เคยรักกูเลย
เอาไป
ไหนดูไม่ได้อยากกูเลย
รถเป็น
เจ๊กันหลวงวงเหลวไม่
ไม่เคยรักฉันเลย
เจ้งว่าก็บอกปีเย็ดว่าเปีเย็ดเบื่อจังว่าเหงามาแจ้งแรงแต่เรียนนั้น ปีเย็ดเงียบในโรงกันจริงเลยแต่
วันเนี้ยไม่น้องเจ้าบอก
นี่ลูกนี่เองดีนะเดี๋ยวนะ
นี่นะนี่นะรู้ว่ามีเดียว น้ำเจ็บยังก็บอกว่าตอก
พี่เหลี่ยมเอ้ยพี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมเอาพี่ละเอาพี่เอียด อันนี้เองจัง
โลนะเอ๊ะฉันนี่น้องเจ้า
ก็มีดมาแล้วพ้นงานตัวเอง
อาเม่นั่น
ก็ไปเดินเดิน
อาเม่นั่นอย่างแรกลูกลั่นกินนั่นยิ้มไป
ว่ามีด ปีนี้ว่ามีดไปใส่ปุ๋ยให้ดี ปีหน้าจะได้กินเยอะ
เฮ้ปีนี้โลไม้นี่มันเป็นได้โลเกียดอะไรอ่ะปีเอิญเอิญเราได้ปุ๋ยถึง5 โล 6 โลน้อยนึง
เห็นไหม
ลูกที่ 83
ลูกที่83ย่าง79ไม่รู้มัวมาแล้ว ตอนนี้นะครับ ราคาทุเรียนลง แต่น้ำหนักพวกนี้ขึ้น
แล้วน้ำตาลก็ขึ้นด้วย
น้ำตาลเราขึ้นด้วย
กินหมากเล่งจริง
โอ้ย ไปเรียกแมวเร็ว เออดูจังดูแต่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 โอ้ย โอ้ย
อันนี้ดีกว่าสวย
ฮะ นี่สวย นี่อยู่นี่ ปอนจับดินมากินกลอง เอาไปไกลยังไม่ได้ เอาไปเอาไป
ไม่รู้ว่าใครรัก
ลูกนั้นรวยรวย
เอาอยู่กลางกูหลักมึงกัน
อันนี้รักใครรักใคร
เดี๋ยวยังต้อง
นี่พ่ออยู่นะอยู่ที่อยู่แปลกๆจัง
หัวใจเลย
ไม่รู้มันอะไรจูน ดูตายไปดูตายไปดูมีคนหลักเลยดู
ยืน
เดี๋ยว
เจ้าบ้าน
ไม่เอาเอาไปเอาไป
อันนี้ให้ยูรักยูหรือเปล่ารักยูหรือเปล่า
โอ้ยอยู่เราสองคนได้สองอันสุดท้าย
เดี๋ยวจ้าสักทีก่อนไม่ทำคลิปติ
เอาจนนะจนจน เอาไม่เอาเลย ผมไม่จวนจนมันติดมือมา
เอาเชิญเอา
เอาดูดู กัดเหลี่ยมมันมาจวนจนไหม เอา เอาสิ
เอาสิ
เออ ตุ้ยตุ้ย เอาจนนะ
เดี๋ยวนิสัยเหมือนกันอีก ไม่เอา
นะครับ ผลงานหนึ่งของพวกเรา
โน่ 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 ไม่น่ารัก
โอ้ย น่ารักจังเลย
เอาเนี่ยมาให้กินเลย เอาน้ำมาให้กินละ
ชาวบ้านขอแก้วหน่อย
ลายแล้ว เออ น่ารักจัง นี่ ชาวบ้านก็น่ารัก
เย็น เย็น เย็น
ยืนป้านหลุกลงไง
เจ้ามองไงวันนี้นะกู
เรามาร่วมด้วยช่วยกัน เรากินเสร็จก็ล้างมือ เออ ข้างล่างนี่น้ำอาจจะเค็มนิดนึงนะครับ เออ ไอ้กายอยู่วันนี้
ไอ้กายเลย
เออ
เขากายตายเลย
เขากาย เขาถึงหมอว่าเขา
ใหญ่ก็เพิ่งจากวันนี้เพิ่งได้แข็งแรง
เอาโบเราบัตรกัน
เออ
เขามีความสุขเลยนะ
เราเกลียดว่าเรื่องนี้ คือเราเกลียด เราไม่แรง เราไม่มีแรง เราพิการไม่ตัวอย่างทำมัน
แล้วกวาดขยะ
ก็ไม่ราม ไปบอกหลวงตา พาไปเที่ยวหลับไป
อ๋อ เลยดอกเจ้าเป็นยาแก้เกลียด เกลียด ถ้าเกลียดนั้น แต่ว่าถ้าอยู่กับพวกเรานี่ กับมันเล่นกินเกลียนเป็นโกมนี่เกลียดว่าลืม
อะไรนี่ตามมาตัวเจ้าใครว่างมั่ง
เอ็ม
กินเลี้ยง
มาอยู่นี่นึกว่าให้เกลียด พอเห็นอยู่กินเรียนเป็นโกม เกลียดว่าเดิม
เจ้าทวนไม่รู้ โอ้ แล้วไม่เปลี่ยนเจ้าทวนนี่กินเลี้ยงนั่ง
เจ้าทวนไม่รู้หลังที่จะเพื่อนๆ นี่ตกลงเรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนเจ้าเรียนอะไร
ว่าเรากินอะไรวะ ยายรอ
เออ
ไปไปไป
เจ้าทวนไม่รู้ที่ แต่ว่าเพื่อนเจ้าทวนนี่ห้าไม่ค่อยมัวมาแล้ว เออ
ไปขนาดนู้น น้องเจ้าของทวนเรียนสนับสนุน
ไปเนี่ย ไปบอกน้อง
โอ้ วันที่ 9 ว่างไหม
วันที่ 9 นี่เหรอ อาทิตย์หน้า เดือนหน้า
เดือนหน้า
คงไม่รับไปเก้าเลย
ที่งานเหรอ
เปลี่ยนช่วยไปกินงานที่ละตัวทั้งคนไปเที่ยวกัน
เดือนนี้เดือนอะไร เดือนกรกฎาใช่ไหม
ตรงกับวันเสาร์
กรกฎา
ไม่ เดี๋ยวแต่ว่าอยู่ไม่ต้องไปก็ได้ เพราะเรากินอาหารเสร็จเราไม่ไปไหน เราอาจจะไปใต้คอนเทนเนอร์ริมเล หรือว่าไปคาเฟ่อะไรแบบนั้นดอก
เออ แล้วคาเฟ่
เออ
ใส่ชุดทีมนะ
ชุดทีมมาจากไหนล่ะ
ไม่ ชุดทีมกันเนี่ย ใส่เสื้อตัดนี่แหละ แต่ว่าใส่เป็นสีนะ เออ
ตัดไม่ตัดก็แต่สีนี่
ไม่ เอาคนแต่ว่า ปีนี้มีทุกสี ปีเดียวมีทุกสี ปีเย็นมีทุกสี สีชมพู
อันก็ไม่ต้องไปหรอกอยู่
ไม่ไปเอาได้
ก็ไม่ไปไหนนะ ก็ไปใต้คอนเทนต์ริมหาด ก็ไปใต้ตามคาเฟ่ตามนั้นแหละ
วันที่ 9 นี่ไม่เอาได้แล้ว
ขี่รถไปเองก็ได้
อีตาม ก็ไม่ไปตามเว้ย
ป้าไปควนกาลง พี่เย็ดไปเต้นควน
ป้าไปควน ป้าไปลงควน
เออ ขนาดกายังลงคนนั้นนะ
กายังลง
รอลมดีจัง
ถึงก็เย็ดเต้นกัน มาเอ้ย เขาว่าเนี่ยลงไปดู
อีกแล้วจะได้ย่างยาวเลย ย่างยาว
ฮัลโหล ลมดีจังเวียดนะ รีบ รีบเลี้ยวหน้านอนนะก็นี้ เลยต้นไม้ ต้นไม้ห้วยมาเลยนะ
พี่อ้นได้พบเราอยู่ในลาด
โอ้ ลมดีจัง ลมดีจัง
นี่แบบเนี้ย
เปิด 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 เปิด
ระวังยิ้มนะ ยิ้มนะ
โอ้ย ไม่มีใครเห็นกางเกงในเท้าหรอก เพราะว่าไม่มั่นใจ เอ๊ะ ทำเป็นเล่นนะ อีหลับจริง
หลบกันนั่งจบ
หลับหรือนั่งตกลมบาย
เออ นี่เดี๋ยวตา
ดู ดู ไม่ให้เปิดรับบานเลยเรา ตัวฮะ เปิดกับตัวเร็ว พอเปิดนี่รับบานก็ไม่ให้ลบ
ฮัลโหล แค่นี้นะ
โทรศัพท์ แก่ตาย เสียงโทรศัพท์ ไหน
ฮัลโหล ไม่รู้นี่ ใคร ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล ไม่รู้ใคร
สลาม
ต้องตัวจริง
ได้
นั่นใครตรงไหนมั่ง
มาเลย
ไม่โจ้
ใกล้โจ้ปีเอียด
ก็ไม่รู้ ฮัลโหล ใครนี่ วะอะลัยกุมสลาม อ๋อ น้องไม้ใช่ไหม ได้ยินแล้ว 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 ฮัลโหล เสียงแปลกจัง ถึงใจมั่งมาเร็ว
จัง ลุกจัง นี่จะไปถาม
เมย์ เอ๊ะ ก็ไปเตียงไม้ ถึงไหนน้องไม้อยู่ไหน
ดีไม่ได้
มาจากเปล่าเลย แต่ว่าเทก้า
มาแต่ไหนแล้ว เฮ้ย ได้ยินไหมน้องไม้
บัง บอกไปล่องแก่ง
แก่นี่
ไปกินหนมครกที่ภูต้นน้ำ
เออ นั่นแหละภูต้นน้ำมัน
ว่าถ้าว่างานก็จะไปเล่นน้ำได้
เอ๊ะ เป็นเจ้าหนังต้นยาย ตึงนึกถึงไอ้นู่นหล่ะ เคยฟังไหม ผู้ชายผู้หญิงก็ไปนั่งจีบกัน ถึงกันนี่กาก็นั่ง นั่ง นั่ง นั่งกำไปลักกัน ไปกำเอาขี้หมา ไปกำเอาขี้หมาเต็มมือเลย ถึงผู้ชายอันบอกรู้ว่าขี้หมาแล้วถึงทำพรือ สมัยก่อนน้องรู้ไหม เชียงใหม่นี่ก็พี่ไปแล้วนะวะ ยะลาก็พี่ลงมาแล้วนะ
แต่ว่าคริสต์มาสนะปะเนี่ย
ในประเทศไทยนี่ แต่ไหนๆ ก็พี่ไปมาหมดแล้วนะวะ เหลือแต่สวรรค์นี่จะไม่ไปที เอามาดูเลยแบบนี้เลยไหม เหลือแต่สวรรค์นี่ไม่ไปที
ไปง่าย ไปง่ายรูดไป
ฮะ
ไปง่าย
รูดไปง่ายแล้ว อย่างไหนพี่ไปแล้วนะวะ
ไปโรมาขี้ม้า
ยำขี้ม้าแล้วนะ ยะลาก็พี่เคยไปแล้วนะ ประเทศไทยนี่แต่ไหนๆ ก็พี่ไปหมดแล้วนี่จังหวะ เหลือแต่สวรรค์นี่ยังไม่ไปที เอามาดูเลยว่ามินเลยไหม เหลือสวรรค์ไม่ไปที อย่าแตกเลย อย่าแจก
ใส่แพมเพิร์สแล้วยังอะ
ใส่มาเลยไหม
มันบายจัง ของ
ไป ไปเป็น
เฮ้ย บาย
เพื่อจะชวนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ห้าม
อยู่ตรงนี้ อยู่รัตภูมินี่ อยู่เก๋ๆ
ไม่ห้ามใกล้
บาย
ไปกับเพื่อน
ไปกับพี่จ้านี่เลย
อ๋อ เหรอ แต่ว่าเพื่อนรุ่นเนี้ย
ไปขึ้นรถไป
ไป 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 ไปไหนนัดวะ
ขึ้นรถเลยไป
บายเลย เดี๋ยวเลย ป่านป่านนี้เลย ตี 2 เลย
มันไม่ผูกพันกัน มันก็ตัวตั้งแต่เรียนบ่ายอะนะ
ถึงเราสั่งขนมจีนเนี่ยไปกิน
น้อยจ้ะ
อ่ะ ลองไปกินแต่ชวนว่าขนมจีนนะ
ฮะ
ไม่
อ๋อ
เนี่ยไป นั่งแล้วใต้ต้นนี้นั่งแล้วถึงว่าอยู่แล้ว ทุกวันโลแต่อะไรก็
ไปกินเรียนได้
ไปเลยเหรอ
รับได้หมด
นู่น กินกันไปกะละมังแล้วนะครับ ยังเหลืออีก
ทำไมกลิ้งมา
กลิ้งมาแล้วบังเอ๋ย
กลิ้งมาแล้ว แต่ละคน นี่ นี่
โอ้ ไม่อ้วนทีนะแบบนี้นะ
เออ
จริง
นะ
หายใจด้วย หายใจด้วย
สดชื่นเรียนค่ะ
ขอให้ว่ามีอายุยืน 120 ปี
สุขภาพแข็งแรง โอ้ สัก 120 ปี
อะไร 120 ปี ไม่ได้จะอยู่
สุขภาพแข็ง ไม่ ขอให้อยู่ถึง 200 ปี
200 เยอะไปเยอะ
คิดอะไรอะไรตามแต่คิด ลูกหลานอะไรได้ตามแต่ว่า
ยังไม่ไปดี อยู่คนเดียว
มีความสุขนะบัง สุขภาพแข็งแรง
ยาซากันล็อก นี่แหละพี่เลี้ยง ไป
ถึงไงเนี่ยวินไป
เร็วๆ ซื้อหน่อยจ้า
ถึงสวัสดิ์มัน
นี่นะครับ
น้อมเก้าเก้าก็คือ
ผู้เข้ารอบมิสจักรยาน
มิสจักรยานเวิลด์
เอาบ้างเอา
อ้าว ก่อนเราจะแยกย้ายนะครับ เราก็เก็บภาพกับพระเอกของเรื่อง
ไม่ ทำไมที่ถือมัน โอ้ เบอร์ฉันน่ะ เออ ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่ต้อง ฉันเลยใช่ไหม
ตีนกาหายแล้วพออ้วนแบบนี้อะ
อ๋อ ถ้าพูดถึงตีนกา เดี๋ยวหน้าแกก็มีตีนกู
นี่กามันบินผ่าน
เอานะ เอานะ
ขอบคุณพี่เอียดนะคะ
ค่ะ
ที่ให้น้องกินเรียนทุกๆ วัน ถ้าน้ำตาลขึ้น
ฉันไม่รับผิดชอบ
บ้านใครบ้านมัน
บ้านใครบ้านมัน ตัวใครตัวมัน
ความดันขึ้น
ความดันขึ้น น้ำตาล
เอากลับไปให้หมด เจ้าของทุเรียน
ขอให้เป็นคนกินก็แล้วกันนะ
แต่พี่เอียดว่ายังไม่หมดนะคะ
ค่ะ
ทยอย ทยอยนะ
กินได้ก็พาไปกินที่สวน
เออ
ยังไม่อยาก ฉันยังไม่อยากไปก่อน ฉันยังไม่อยากแก่ก่อน
เราบอกไอ้ว่ามี
โอเคนะ ขนาดนั้น
ค่ะ
ไปรอด
โอเคนะ เอาไป บายบาย บายบาย เอา สลาม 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 สลามุลลอฮ์ เอาไป
โทรศัพท์ค่ะ
กาดูเลย
1 ปีแล้วมีความ อามีน
ขอให้อัลเลาะห์มุรอดริสกีเยอะๆ
อย่ากันรอใครรอ
ยาซากุมุลลอฮ์ค็อยรอน ยาซากิลลาฮ์ค็อยรอน บ๊ายบาย
สบายใจ
ครับ สลามอะลัยกุม บ๊ายบาย